สวัสดีครับ พบกับร้านเพชรทองบุญพิทักษ์กับช่วงเวลาดีๆ มาพร้อมกับของสวยๆเช่นเดิมนะครับ ก่อนไปรับชมเหมือนเดิมเลย ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็พี่ๆท่านไหนยังไม่ได้ กดติดตามช่องนะครับ สามารถที่จะกดติดตาม Subscribe ช่องไว้ได้เลย กดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ การสั่งซื้อทำได้สองช่องทางนะครับ ช่องทางแรก แอดไลน์เพื่อนๆกันมาที่ แอทบุญพิทักษ์ แอท บี โอ โอ เอ็น พี ไอ ที เอ เค มีตัว at sign นำหน้าก่อนนะครับ แล้วก็ช่องทางที่สองเนี่ย ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง แปด เก้า หนึ่ง ห้า หก เบอร์สวยจำง่ายนะครับ สำหรับการสั่งซื้อก็ต้นกับนิกจะเป็นผู้ที่ตอบด้วยตนเองนะครับซะส่วนใหญ่เลย แล้วก็เวลาพี่จัดพี่สั่งซื้อเนี่ยก่อนจัดส่งก็จะชุบล้างทำความสะอาดนะครับ แล้วก็จะมีใบรับประกันจากทางร้านแนบไปให้ด้วย สำหรับวันนี้นะครับของสวยๆเยอะมากๆ หวังว่าจะถูกใจกัน ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ จี้เข็มกลัดผีเสื้อนพรัตน์ประดับเพชรงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองเคหน้าปะหะ ประดับด้วยนพรัตน์แล้วก็เพชรซี่เหลี่ยมลูกโลกนะครับ สามร้อยยี่สิบแปด เมตร รวม สามจุดสี่แปด กะรัต น้ำหนักรวม สิบหกจุดสี่แปด กรัม หน้ากว้างนะครับ จะอยู่ที่ ห้าจุดแปด คูณ สี่จุดสี่ เซนติเมตร ราคาขายสุดคุ้ม ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ผีเสื้อตัวใหญ่นะครับ พร้อมโบกโบยนะครับ แล้วก็โบยบินอยู่บนอาภรณ์นะครับ ที่พี่ๆใส่สวยๆไว้ใส่ออกงาน ชิ้นนี้นะคะเป็นผีเสื้อตัวใหญ่เลย จะประดับด้วยเพชรซี่เหลี่ยมลูกโลกนะครับ แวววาวแล้วก็ระยิบระยับ ประดับประดาไปด้วยพลอยนพรัตน์นะครับ ช่วยแต่งแต้มแล้วก็เติมเต็มให้ชิ้นงานดูมีสีสัน แล้วก็น่าดึงดูดกด ซี เอฟ ได้เลยครับ แหวนเขียวส่องแถวประดับเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยเขียวส่องจันทร์นะครับ ประดับเพชร สามสิบ เม็ด รวม สี่สิบแปด ตัง น้ำหนักรวม สี่จุดสองศูนย์ กรัม ขนาดแหวน ห้าสิบ ราคาขายเพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท สวยแล้วก็ครบเครื่องนะครับ สำหรับ ตัวแหวนเนี่ยก็คือมาในสภาพที่สมบูรณ์ก้านแหวนหนาดีนะครับ แล้วก็ตัวเรือนเนี่ยไม่บุบบี้ ส่วนตัวเขียวส่องนะครับ ได้เขียวส่องจันทร์สีเข้มเลยนะครับ สีสวยแล้วก็ถูกประดับด้วยเพชรขาวเล่นไฟมาในตัวเรือนเป็นดอกไม้เรียงเป็นแถวดูสวยหวานแล้วก็ใช้งานได้จริงครับ ถ้าพี่ๆนะครับชอบงานที่ซื้อแล้วนะครับ สามารถที่จะหยิบมาใช้นะครับ ใส่สวยๆได้ทุกวัน ชิ้นนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งไอเทมนะครับที่น่าซื้อหนึ่งเลยงานสวยนะครับ งานเนี่ยแบบเรียบๆเน้น การใช้งานเป็นหลักแล้วก็สองเลยตัวพลอยแล้วก็ตัวเพชรเนี่ยสวยใช้ได้เลยครับที่สำคัญอีกประการเลยคือราคาสวยสุดคุ้มแน่นอน ซี เอฟ กดสั่งซื้อได้เลยครับ แหวนเพชรแถวงานเก่านะครับจะเป็นตัวเรือนนะครับทองเค หน้าปาหะประดับด้วยเพชรห้าเม็ดรวมแปดสิบตังค์นะครับน้ำหนักรวมเนี่ยอยู่ที่ สองจุดห้าสี่ กรัมขนาดแหวนห้าสิบสองราคาขายสุดคุ้มเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท คุ้มมากๆเลยนะครับได้ทั้งความเก่าของชิ้นงานซึ่งเป็นงานเก่าแท้ๆสภาพดีนะครับสภาพพร้อมใช้งานเลยสีเดิมๆแล้วก็ความคุ้มประการที่สองได้เพชรเม็ดใหญ่เพชรนะครับตกเม็ดละยี่สิบตังค์กับสิบห้าตังค์แวววาวขาวเล่นไฟใช้ได้เลยข้างในตำหนิน้อยนะครับโดยรวมเนี่ยก็คือสวยแล้วก็น่าซื้อไว้ใช้ใส่ติดนิ้วมากๆครับแหวนเพชรแถวเป็นอะไรที่คลาสสิกแล้วก็ยอดนิยมมากๆเลยเพราะว่าสามารถที่จะใช้นะครับได้กับทุกๆกิจกรรมนะครับแล้วแต่เราจะนำมาใช้ประยุกต์ใช้ได้เลยแล้วเข้ากันมากๆกับหลายๆชุดด้วยกันโดยเฉพาะพี่ๆที่ชอบงานเรียบๆนะครับใส่ได้บ่อยๆก็กด ซี เอฟ กดสั่งซื้อได้เลยครับ เข็มกลัดริบบิ้นเพชรนะครับตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยทับทิมแล้วก็เพชรรวมทั้งชิ้นนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดหกหนึ่ง กะรัตน้ำหนักรวม ยี่สิบห้าจุดแปดห้า กรัมหน้ากว้างนะครับ ห้าจุดห้า คูณ สามจุดเจ็ด เซนติเมตรราคาขายสุดคุ้มมากๆ แปดหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท คุ้มแล้วก็ดีงามมากๆเลยนะครับตัวริบบิ้นเนี่ยเสมือนจริงเลยเหมือนริบบิ้นจริงๆเลยเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งงาน งานจิวเวลรี่งานเครื่องประดับที่มีความละเอียดอ่อนหวานอ่อนช้อยนะครับแล้วก็มาในสภาพที่สมบูรณ์เข็มกลัดชิ้นนี้เหมาะมากๆถ้าพี่ๆเป็นคนที่ใช้เข็มกลัดอยู่บ่อยๆอยู่แล้วนะครับชิ้นนี้ไม่อยากให้พลาดเลยได้ความคุ้มในหลายๆประการหนึ่งได้งานสวยนะครับงานเนี่ย ฝีมือดีเนียบประณีตดีนะครับแล้วก็สองได้ราคาคุ้มแค่ตัวเรือนกับเพชรก็ไม่ได้แล้วนะครับชิ้นงานเนี่ยไม่ต้องพูดถึงได้ความเก่าความคลาสสิกจัดเต็มมากๆ ซี เอฟ ได้เลยครับ ข้อมือมรกตประดับเพชรงานเก่านะครับตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับเม็ดยอดด้วยมรกตแซมเบียนะครับขนาด เจ็ดจุดเจ็ดห้า กะรัตประดับเพชรรวมทั้งชิ้นอยู่ที่ สามสิบแปด ตังค์น้ำหนักรวม เก้าจุดเก้าแปด กรัมความยาว สิบหกจุดสอง เซนติเมตรราคาขาย สองหมื่น เก้าพันเก้าร้อย บาท น่ารักอีกแล้วนะครับสำหรับตัวสร้อยข้อมือมรกตชิ้นนี้ ตัวมรกต เขาก็จะมีเอ่อเนื้อพลอยตำหนิตามธรรมชาติอยู่ข้างในของเนื้อมรกตนะครับ ในส่วนของตัวสายนะครับ ตัวเรือนเนี่ยมาในสภาพที่ดีนะครับ ไม่บุบบี้แล้วก็ตัวล็อก ตัวล็อกเอ่อก็สภาพพร้อมใช้งานเช่นเดียวกันครับ ที่สำคัญเลยนะครับ ชิ้นงานแบบนี้เป็นงานเรียบโก้นะครับ เน้นให้ตัวมรกตซึ่งเป็นอัญมณีหลักของชิ้นงานนี้เนี่ยดูโดดเด่นมากๆ พี่ๆนะครับ ที่รักแล้วก็สะสมงานเก่าหลงไหลในงานเก่างานที่เน้นความเรียบเรียบนะครับ แต่ก็แฝงไว้ด้วยดีเทลต่างๆ ชิ้นนี้น่าจะตอบโจทย์ราคาดีมากๆ กด ซี เอฟ กดสั่งซื้อได้เลยครับ ข้อมือลูกปัดทวาราวดีงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ นำมาเกาะกับตัวลูกปัดทวาราวดี น้ำหนักรวมอยู่ที่ สี่จุดแปดเก้า กรัม ความยาว สิบเจ็ดจุดห้า เซนติเมตร ราคาขายเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท งานน่ารักมากๆเลยนะครับ ชิ้นนี้เนี่ย ได้ลูกปัดซึ่งเป็นลูกปัดเก่าแท้ๆนะครับ ของที่ร้านบุญพิทักษ์เนี่ย ถ้าพูดถึงงานลูกปัดทวาราวดีเนี่ย เราจะ ใช้นะครับ ก็คือจะนำมาเสนอให้กับพี่ๆเนี่ยเป็นลูกปัดเก่าแท้ๆ ไม่ใช่ลูกปัดใหม่หรือว่าเป็นแก้วใหม่ๆนะครับ อันนี้ลูกปัดเก่า อายุนับพันๆปี เขาก็จะมีริ้วรอยต่างๆนะครับ ตามความเก่าของเขา ในส่วนของทอง ทองดีครับ ทองเนี่ยก็คือแน่นหนาดีแล้วก็ฝาครอบเนี่ยก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้งาน ส่วนหน้ากว้าง หน้ากว้างกำลังสวยแบบนี้ เป็นลูกปัดขนาดเล็กนะครับ งานแบบนี้พี่ๆหลายท่านชอบเพราะว่าใส่แล้วดูน่ารัก เสริมความน่ารักให้กับวันเบาๆ กด ซี เอฟ ได้เลยครับ แหวนเพชรแถวงานจูบิลี่นะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำขาว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีตอกแบรนด์จูบิลี่ประดับเพชรรวมทั้งวงในอยู่ที่ สี่สิบสาม ตัง วัดขนาดจากการทาบหน้าเพชรนะครับ ตัวเพชรเนี่ย เม็ดยอดเนี่ยจำนวน สาม เม็ดรวม สี่สิบ ตัง แล้วก็ประดับด้วยเพชรนะครับ อีก สอง เม็ดรวม สาม ตัง น้ำหนักรวมนะครับจะอยู่ที่ สามจุดสามสี่ กรัม ขนาดแหวน ห้าสิบสี่ ราคาขายสุดคุ้มเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท งานแบรนด์จูบิลี่เขามีมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของความสวยของเพชรแล้วก็งานดีไซน์ ซึ่ง แหวนแบบนี้นะครับบอกเลยว่าแค่ซื้อก็ได้กำไรมากๆแล้วนะครับหมื่นกว่าบาท ได้งานจูบิลี่แล้วก็ได้เพชรสวยด้วย ตัวเพชรนะครับตกเม็ดละ ยี่สิบ ตังค์กับ สิบ ตังค์ด้านบ่าขาวเล่นไฟตำหนิน้อยนะครับแล้วก็ตัวเรือนเนี่ยมาในสภาพที่ดี งานดีไซน์ของเขาดีครับทำเป็นแถวแต่ว่าเพิ่มชั้นเชิงนะครับ เพิ่มสลับให้ตัวเพชรตรงกลางเนี่ยดูเด่นแล้วก็ดูตะการตามากยิ่งขึ้น แหวนแบบนี้ใช้งานได้จริง แล้วก็ใช้กันได้กับหลายๆโอกาสโดยเฉพาะการใส่ทำงาน ถ้าพี่ๆชอบงานที่ใช้ได้ทุกวัน ซี เอฟ ได้เลยนะครับ ต่างหูผลไม้เพชรตุ้งติ้งนะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำนะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยเพชร ห้าสิบสอง เม็ด รวมประมาณ หก กะรัต น้ำหนักรวม สิบหนึ่งจุดเจ็ดสาม กรัม ความยาวนะครับ ของต่างหูเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามจุดห้า เซนติเมตร ราคาขาย หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาท คุ้มมากๆเลยนะครับ สำหรับชิ้นงานนี้ความคุ้มเนี่ยได้เพชรเยอะ แค่ตัวเรือนก็ไม่ได้แล้วนะครับ บอกเลยว่าคุ้มมากๆ แล้วก็เป็นต่างหูซึ่งสามารถที่จะถอดใส่ได้สองแบบ ถอดเอาตัวตุ้งติ้งผลไม้ออกนะครับ แล้วก็ใส่เป็นขั้วนะครับ แบบนี้อยู่ด้านบน แต่ถ้าเราจะใส่ออกงานสำคัญสำคัญเนี่ย ก็คล้องใส่เข้าเซตกันทั้งเซตใหญ่แบบนี้เลย ดูความแวววาว ความเล่นไฟของเพชรสวยจริงๆ สุดคุ้มครับ พี่ๆที่ชอบงานชิ้นใหญ่ๆนะครับ แล้วก็กำลังอาจจะกำลังมองหาซื้อต่างหูเพชรสักคู่หนึ่งไว้ใส่ให้คนชื่นชมและแอบมอง ชิ้นนี้ ซี เอฟ เลยได้เลยครับ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านจากใจนะครับ ที่เหมือนเดิมฮะ ใช้คำว่าเมตตานะครับ แล้วก็สนับสนุนร้านบุญพิทักษ์ด้วยดีตลอดมาเลยในทุกๆช่องทางด้วยกันนะครับ ต้นกับนิกซาบซึ้งใจแล้วก็จะพยายามพัฒนาผลงานพยายามหาของสวยๆมาฝากให้กับพี่ๆได้รับชมได้เลือกซื้อได้เป็นเจ้าของกันครับ วันนี้ขอลาไปก่อนเรามาพบกันอีกทีกับของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์แล้วพบกันนะครับ บ๊ายบาย